บอยรถบ้านสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจและผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่มอดก็แปลว่าจะมีรถเข้าใหม่ มานำเสนอให้กับลูกค้าของบอยรถบ้านและก็ผู้ชมทุกท่าน วันนี้กับกลุ่ม City Car เรียกว่าเป็นรถกระทัดรัดที่คล่องตัวใช้งานในเมืองเนี่ยเหมาะสมมากๆ แล้วก็ที่สำคัญบอกเลยว่าเป็นแบรนด์หลักกับเจ้าคันนี้เลย Honda City เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว S ปี สองพันสิบสอง ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ confirm เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าคันนี้เจ้าของเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนตกแต่งมาสวยงามมากๆ แล้วก็ที่สำคัญ rate ผ่อนเนี่ยสบายกระเป๋าอย่างแน่นอนอ่ะเดี๋ยวมาชมกันก่อนว่าตัวรถเนี่ยเขามีลักษณะความเดิมไม่ว่าจะตัวสีเลยนะคันนี้สีเดิมๆนะรถไม่เคยไขไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector สังเกตตัวไฟหน้าสียังไม่หมองแบบนี้เลยกระจังหน้านี่เป็นโครเมียมแบบนี้นะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสามขั้นแต่ถ้าเป็น minor change ก็จะปรับเปลี่ยนอีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นโฉมตัว S ก็ไม่มีไฟตัดหมอกมานั่นเอง ในส่วนของตัวล้อนะครับรุ่นนี้อย่างที่บอกว่าเจ้าของปรับเปลี่ยนใหม่มาคุณก็จะได้ยางใหม่โอ้โหต้องบอกว่ายางใหม่เนี่ยตัวยางปี สองพันยี่สิบ ใช้กันไปยาวๆอีก สามสี่ ปีเลย แล้วก็ใส่แม็กเวลมานี่แม็กเวลดูครับขุมสนิมไม่มีแม็กใหม่ๆหล่อๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันก่อนติดคิ้วนี่ของ Honda City แบบนี้มาให้เรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็มาพร้อมกับครีบฉลามมาให้เรียบร้อย แล้วก็มีมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์หลัง ซึ่งบางตัวเนี่ยไม่มีมาอย่างแน่นอน แต่คันนี้ใส่สปอยเลอร์หลัง แล้วก็ติดเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้อีก สอง จุดโอ้โหเรียกว่า safety จริงๆอ่ะบอกเลยว่ารถเนี่ยออปชั่นของ Honda เนี่ยเขาเรียกว่าออปชั่นเต็มอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูภายใน อย่างที่บอกเจ้าของ เดิมปรับเปลี่ยนมานี่ใส่เบาะแดงมา เรียกว่าถ้าใครชอบแบบสีฉูดฉาดโดดเด่นสักนิดหนึ่งก็เจ้าคันนี้เลย Honda City เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว S ปี สองพันสิบสอง คันนี้ นี่นะพวงมาลัยแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้เขาใส่มาน่าจะเป็นคนถนัดซ้ายเพราะติดตัวครอบมาแล้วก็นี่เวลาหมุนหรือการเดินทาง อีกส่วนหนึ่งเขาก็จะมีการติดตั้งตัวกล้องบันทึกแล้วก็มีกล้องหลังอยู่ เวลาจะบันทึกเนี่ยเดินทางหรือความปลอดภัยก็บันทึกได้ทั้งหน้าและหลังนั่นเอง ในส่วนของอุปกรณ์ภายในนะครับรุ่นนี้เดิมๆทั้งหมดคอนโซลหน้านะ ระบบ safety ก็จะมีตัวถุงลมนิรภัยให้ สอง จุดในส่วนของพวงมาลัย แล้วก็คอนโซลด้านหน้า เครื่องเสียงรองรับ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี ช่อง ยู เอส บี นี่ของเขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะพี่ไอที่พี่บอกอะว่ามันรองรับ ยู เอส บี เนี่ยมันใช้ตรงไหนนี่นะ เสียบตรงนี้แล้วก็ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ จะเสียบตรงช่องนี้ นี่เสียบเข้าไปเลย ถ้าไม่ได้ใช้ก็กดเก็บไปแบบนี้นะโอเคแล้วก็ปิด โอเค ไล่โซนต่อมาเนาะนี่เลย รุ่นนี้ยังเป็นแอร์แบบ manual อยู่ แต่ตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์แบบ i-VTEC แล้วโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นชุดระบบรุ่นใหม่นั่นเองอ้าวอย่างที่บอกครับว่าราคาผ่อนเนี่ย soft เหมือนราคารถเลยนะ ใครที่อยากได้ตัวนี้ไปครอบครอง บอกเลยผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาทเท่านั้นกับ Honda City เครื่องยนต์ หนึ่ หนึ่งจุดห้า ตัว S ปี สองพันสิบสอง ใครอยากได้ไม่ควรพลาดนะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์นี่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะ หรือช่องทางเพจของเราก็ตามนะครับ ทักมาได้เลยว่าสนใจนะ แล้วก็ก่อนจากกันไปเหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม เพื่อคุณจะไม่พลาดโอกาสเห็นรถสวยๆที่ทีมงานบอยรถบ้านนำมาให้ชมได้ทุกๆวัน ทุกๆสัปดาห์นั่นเองนะครับ วันนี้ขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ